พลุดอกไม้ไฟนะคะที่งดงามยิ่งนะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะโดยท่านจารุวัฒน์บุญเพิ่มนะคะ และการสนับสนุนจาก ต่อจากนั้นจะเป็นการแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะโดยการรำถวายพระพรจากการสนับสนุนของท่านผู้อำนวยการดร ค่ะ โรงเรียนนารีและโรงเรียนกาฬสินธุ์ เป็นลำดับต่อไปค่ะ
หนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์โดยท่านนายกยงยุทธหล่อสกุลครับที่ให้การสนับสนุนนะ และทางตำรวจภูธรจังหวัด
ดูแล การจัดการ วัด ของ
ใหญ่มากนะคะ
อ่าทหาร นะครับ
ท่ามกลางผู้อันงดงามนะคะ
<laughs>
รำถวายพระพร ตามด้วยการฟ้อนค่ะ
เป็นการ
วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะ โดยการสนับสนุนของท่านผู้บริการดรธีรารัตน์ลีลาเลิศสุรกุลนะคะ และคณะอาจารย์นักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ
ดูพลุด้วยดูการแสดงด้วยนะครับผม ดูพลุด้วยดูการแสดงด้วยนะครับตอนนี้ก็มีอะไรน่าจะ ก็กำลัง ทำการแสดงอยู่นะครับ
นั่งแล้วตกใจเลย
สวยงามมากนะครับผม ถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆวันนี้วันออกพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ขอขอบพระคุณส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียนนิสิตนักศึกษาชมรมสมาคมสโมสร ทุกท่านนะครับที่มาร่วมพิธี ถวายพระพรชัยมงคลในค่ำคืนนี้นะครับ สวยงามมากนะครับผม บนเวทีก็เป็นการแสดงของ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ บนเวทีก็มีการแสดงนะครับ ชุดที่หนึ่งก็เป็นของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เป็นการ